โอ้ไม่นะวันนี้วันจันทร์อีกแล้วเหรอวันนี้ฉันต้องไปโรงเรียนพระเจ้าช่วยเฮ้ยเซ็งจริงๆเลยแต่วันนี้ฉันโคตรอยากอยู่บ้านเลยทำไงดีวะเนี่ยคิดออกแล้วงั้นเราก็บอกพ่อสิว่าเราป่วยเฮ้อพ่อจะไม่มีทางเลือกและยอมให้เรานั้นในนอนอยู่บ้านอย่างแน่นอนเราเนี่ยมันจีเนียสจริงๆเลย รอละรอรอไปบอกพ่อดีกว่าโอ้โหโหว่าไงเจ้าฮิปปี้แกเนี่ยยังน่ารักตลอดเลยนะถึงแม้แกจะตายแล้วเอาแหละว่าแต่ ตื่นเช้าแล้วพ่ออยู่ไหนวะเนี่ย พ่ออยู่ไหน พ่ออันนี้ห้องใคร อ๋ออันนี้ห้องน้ำล้างหน้าก่อนละกัน ล้าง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  พ่ออยู่ไหนเนี่ยนี่ห้องใคร ห้องเรานี่นาแล้วห้องพ่อห้องไหนนี่เหรออะจึ๊บเฮ้อโอเคเนื่องจากแม่นั้นไปทำงานที่ต่างประเทศคุณพ่อนั้นเลยต้องดูแลเรา ช่วงนี้โอเคเอาละคุณพ่อครับผมขอ อะไร พ่อผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่าทางที่ดีแล้วเนี่ยก็คือให้ผมนอนอยู่บ้านเถอะเพื่อให้ผมนั้นไม่ไปแพร่เชื้อโรคให้ที่โรงเรียนน่ะพ่อเพราะฉะนั้นผมขอนอนอยู่บ้านได้ไหมพ่อไหนขอดูหน่อยสิแกป่วยจริงหรือเปล่า ไหนวัดดูสิอะจุ๊บ36 องศา.50 เซลเซียสขอบอกเลยนะว่าแกปกติดีไอ้หนูฉันรู้ดีนะแกสบายดีเก็บข้าวของซะแล้วออกไปจากที่นี่ ไม่ใช่แล้วเก็บหนังสือเรียนแกซะเตรียมของอาบน้ำแล้วแกก็ไปโรงเรียนซะเฮ้อฉันจำเป็นจะต้องหาวิธีที่จะโน้มน้าวใจพ่อได้สิโอ้ฉันคิดออกแล้วอย่างนั้นฉันก็เปิดไฟในห้องฉันสิเอาให้แบบให้ร้อนที่สุดแล้วจากนั้นก็ ห้องก็น่าจะร้อนขึ้นแล้วจากนั้นตัวฉันก็น่าจะร้อนตามโอ้โหแผนการนี้เด็ดแน่นอนเอาละเฮ้อไอเครื่องวัดบ้าเอ้ยเอาละขอเปิดไฟก่อนนะจึ๊บอ่ะเปิดไฟในห้องโอ้ โอเคตอนนี้ ห้องในห้องนั้นร้อนขึ้นแต่มันยังร้อนไม่พอว่ะ เปิดนี่ด้วยอ่ะเปิดไฟไปอ่ะปึ๊บปั๊บโอ้เป็นไงล่ะโหห้องร้อนขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวไปบอกพ่อดีกว่าอ่ะจึ๊บโอ้พ่อครับตัวผมร้อนแล้วพ่อครับผมคิดว่าเทอร์มินาเตอร์ พ่อครับผมคิดว่าเทอร์โมมิเตอร์ของพ่อมันเสียผมอยากให้พ่อนั้นช่วยตรวจผมใหม่ได้ไหมอีกสักรอบหนึ่งโอเคได้ ตรวจอาจับ37มันขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยมันเสียหรือเปล่าวะเนี่ยแต่พ่อไม่สนหรอกมันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวมันไม่เป็นไรหรอกอย่ากังวลเตรียมตัวไปโรงเรียนซะโหอย่างนั้นอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือเปิดไฟแม่งทั้งบ้านเลยแล้วกัน
เอาล่ะไปละเปิดไฟทั้งบ้านอ่ะพ่อผมขอเปิดด้วยนะ
มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยแกต้องไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้รถบัสกำลังจะมาแล้ว
แป๊บนึงพ่อแป๊บนึงแป๊บนึงปะโถไอ้ประตูมึงก็กวนตีนกูเหลือเกินอ่ะปิดเดี๋ยวพ่อรู้เอาล่ะไฟในบ้านมีอะไรไหมทีวีอ่ะเปิดแม่งให้หมดเลยเดี๋ยวรถโรงเรียนแม่งมาก่อนแล้วเข้า เปิดให้หมดเปิดให้หมดมีอะไรอีกไหมนี่อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรบุ๊กเหรอไม่อยากเรียนไม่อยากเรียนห้องอะไรอันนี้รถเหรออ่ะเปิดแม่งให้หมดเลยเปิดให้หมดเดี๋ยวสักพักกูจะเผาบ้านแล้วเนี่ยให้อุณหภูมิร้อนที่สุดแล้วเนี่ยเอาละ ปิดประตูดิว่าทำไมประตูมันไม่ปิดวะ เอาละต่อมาห้องน้ำห้องน้ำน่าจะมีไฟนะอ่ะเปิดเข้าไป <laughs> ห้องพ่อก็เปิด
โอ้ไอ้หนูแกทำอะไรเนี่ย
เปิดไฟเฉยๆพ่อไม่มีอะไรหรอกฮะมาคุยกันใหม่พ่อครับผมคิดว่าตอนนี้อุณหภูมิของผมเพิ่มขึ้นแล้วนะพ่อผมอยากอยู่บ้านนะพ่อ
ไหนตรวจดูดิ37.70 เพิ่มขึ้นมาได้ไงอีก70วะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกไปกินอาหารเช้าแล้วก็ไปอาบน้ำซะ
โอ้พ่อมันเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากเลยพ่อเป็นพ่อที่น่ารักที่สุดเลย อย่างนี้ต้องใช้ปฏิบัติการจากห้องน้ำนะสินะโอ้ลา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  อาบน้ำเย็นเย็นอาบน้ำเย็นเย็นโอ้โหมีความสุขมีความสุขโอ้โหโอ้ยโอ้ยอุ่นแล้วโอ้โหเดี๋ยวให้พ่อตรวจไปอีกเดี๋ยวโอ้โหอุณหภูมิ38แน่นอนเลยว่าฮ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 ่ากูไม่ได้ไปโรงเรียนทุกวันแล้วเนี่ยต้องใช้สูตรดีฮ่าฮ่าฮ่าโอเคเอาล่ะ เข้าห้องน้ำ โอ้โห อะไรจะเบ่งขนาดนั้นวะน่ะโอเคแล้วจากนั้นก็ อาบน้ำต่ออาบน้ำขี้เสร็จอาบน้ำต่อโอ้โห มีความสุขไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนคุณครูตีเราทุกวันเลยโอเคแล้วหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวโอ้โหนี่กินข้าวกันกินข้าวโอเค กินข้าวอ่ะโอเคอุ่นช็อกโกแลตกินเย็นๆกินเข้าไปโอเคตอนนี้ไปหาพ่ออีกดีกว่า
โอ้พ่อครับตะกี้หลังจากที่ผมไปอาบน้ำมาหลังจากที่ผมกินข้าวผมรู้สึกว่าอุณหภูมิผมสูงขึ้นผมอยากให้พ่อนั้นวัดใหม่ได้ไหมอ่ะบ้าเอ้ยทำไมมาให้กูวัดบ่อยจังเลยวะเนี่ยอ่ะวัดอีกก็ได้วะ อะไรวะเนี่ย40 องศาโอ๊ยอะไรเนี่ยแต่สำหรับพ่อแล้วไม่มีปัญหาหรอก
ไม่มีปัญหาได้ยังไงเนี่ยลูก อุณหภูมิ40 องศาบ้าหรือเปล่า
โอ้พ่อไม่สนเว้ยแกต้องไปโรงเรียน
แต่งตัวซะก็ได้พ่อโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำแหละแม่งเอ้ยกูต้องไปโรงเรียนจริงๆหรอวะเนี่ยแต่งตัวเฮ้ยหนาวก็หนาว โอเคดิพ่อผมโคตรหนาวเลยเนี่ย
โอ้พ่อต้องเชื่อผมจริงๆนะว่าผมหนาวจริงเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้ใช่ฉันรู้อุณหภูมิของแกมัน ตรวจอีกทีหนึ่งดิ ขอตรวจอีกทีหนึ่งอ๋อ 40.70 มันเพิ่มขึ้นมาอีกได้ยังไงวะเนี่ยแต่แกก็ดูปกติดีนี่แกดูไม่ป่วยเลยนะท่าทางแกเนี่ย
โอ้ผมป่วยอ่ะผม
มึงตอแหลมากเลยนะเนี่ยโอ้พ่อมันอธิบายยากนะพ่อการที่เราจะป่วยบางคนเขาก็ไม่แสดงอาการ40 องศาเลยนะมึงไม่แสดงอาการ
โอ้ยพ่อมันรู้ดีตลอดเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้โหโอเคงั้นปิดหน้าต่างละกันน่าจะเพิ่มอุณหภูมิในห้องได้ทำให้ห้องร้อนอากาศไม่ถ่ายเท <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้พ่อเสร็จฉันแน่น้ำอุ่นในห้องน้ำก็เปิดทิ้งเอาไว้แล้วหน้าต่างปิดให้หมดตัวฉันร้อนแน่คราวนี้ร้อนตับแตกโอเคหน้าต่างปิดหมดแล้วแล้วจากนั้นก็ไปเปิดเครื่องทำความร้อนเครื่องทำความร้อนนี่ไงฮีเตอร์โอเคเอาล่ะฮีเตอร์ฮีเตอร์ฮีเตอร์ห้องเราน่าจะมีอีกแล้วก็ห้องพ่อแต่พ่อดูท่าทางแล้วพ่อน่าจะโกรธเราที่เราไม่ไปไหนสักทีนึงเนี่ยโอเคแต่เราจะกระดึบไปกระดึบไปตรงนั้นพ่อครับผมขอผ่านหน่อยนะพ่อนะโอ้ยทำไมแกไม่ไปสักทีเนี่ยขอปิดหน่อยนะพ่อ โอ้ยทำไมมันร้อนวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแกต้องการอะไรเนี่ย พ่อครับโอ้โห ผมขอวัดอุณหภูมิอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับพ่อโอ้ยมึงเอาอีกแล้วอ่ะกูตรวจอีกทีนึง คราวนี้โอ้46 องศาบ้าบอแล้วเนี่ยลูกกูเป็นไฟแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยอ๋อแล้วฉันก็คิดว่าตอนเนี้ยแกควรไปโรงเรียนได้แล้วเดี๋ยวแกก็ตกรถบัสหรอก
โอ้เซ็งเป็ดทำไมมันยังไม่พอใจพ่อวะเนี่ยกู40 องศานะเว้ย เอายังไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะเปิดเตาให้หมดเลยนี่โอ้โหร้อนเลยร้อนเสร็จยังไงต่อดีเปิดน้ำร้อนเปิดน้ำร้อนเปิดให้หมดแล้วจากนั้นก็ขี้รอบนึงแล้วกันมันไส้นี่ ขี้รอบนึงเพิ่มอุณหภูมิไม่เกี่ยวหรอก เอาล่ะอาบน้ำรอบนึงละกันถึงแม้ใส่ชุดแล้วตัวเราจะได้เปียกๆหรือได้เป็นไข้ของจริงไปเลย เปิดเสร็จแล้วนี่อุณหภูมิในห้องร้อนขึ้นแล้วมาหาพ่อโอ้ย
โอ้ยอะไรอีกแล้วนะฮะทำไมแกมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแกควรจะไปได้แล้วนะไหนขอวัดหน่อยดิ กูเริ่มจะร้อนตามแล้วทำไมห้องมันร้อนจังเลยวะเนี่ยโอ้52 องศาเซลเซียสมึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้หนูแต่ฉันก็คิดว่าแกสบายดีและแกคงไม่เป็นไรหรอกไปได้แล้วขึ้นรถบัส
มึงยังจะให้กูขึ้นอีกเหรอ What the heck What the heck มีใครเอาอุณหภูมิ50 องศาแล้วไปเรียนได้หรือเปล่าไม่มีเขาตายไปแล้วตอนนั้นเขาตายตั้งแต่40แล้วพ่อปะโถเอ้ยปะโถพ่อจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมพ่อจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเตาผิงกูไปเตาผิงแล้ว สุดท้ายแล้วไม่มีมุกอื่นแล้วเตาผิงเปิดยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะการบ้านหนังสือ <laughs> มานี่มึงมานี่เลยไอ้เจ้าหนังสือโอ้โหวันนี้การบ้านวันนี้โอ้โหผมน่าจะดองการบ้านมานานนะครับดูดิการบ้านมันเริ่มเลยดิเอาเผาแม่มเลยไม่ต้องเรียนมันแล้วป่วยวันนี้แหละ เผาเลย เป็นไงว้าว <laughs> กูบ้าแล้วกูบ้าแล้ว กูอยากอยู่บ้านวันนี้ทำไมพ่อไม่ให้อยู่ นี่อุตส่าห์สร้างเรื่องตอนนี้ห้องกำลังจะไฟไหม้แล้วนะผมว่าอีกสักหน่อยอ่ะมาพ่อหวัดดี ไหนขอตัวหน่อยสิ เอายังไงต่อ โอ้โห57องศาเซลเซียสอย่างนั้นเหรอดูนี่มันจะให้ผมไปหรือเปล่า
โอ้แต่ฉันคิดว่ามันก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะ
อะไรวะยังไม่มีอะไรน่ากังวลอีกเหรอถามจริงตอนนี้ผม50เอาล่ะกูจะเผาบ้านตัวเองแล้วอีกมุกหนึ่งเนี่ยคิดไม่ออกแล้ว นี่ไมโครเวฟเราต้องมีซ่อม ซ่อมทำให้มันร้อนไฟจะได้ไหม้นี่เอาไปเผามันเลยนี่เป็นไงล่ะอ้าวไฟเริ่มไหม้แล้วชิบหายแล้วกูทำอะไรของกูวะเนี่ยเอาล่ะไปหาพ่อ บ้านร้อนแล้วมึงทีนี้รู้เรื่องอ่ะพ่อวัดเลยเดี๋ยวนี้วัดผมเลย
67 องศาเซลเซียสโอ้ อุณหภูมินี้ไม่ใช่คนธรรมดานะที่จะยืนอยู่ได้แบบแกเนี่ยแต่ฉันเชื่อว่าแกไม่ป่วยหรอกแกปกติดีฉันรู้
อะไรของพ่อวะเนี่ยกูจะทำยังไงให้กูแบบไม่ได้ไปโรงเรียนวะเนี่ย
เอาล่ะท่านผู้ชมคราวนี้ผมต้องทำในสิ่งที่จำเป็นแล้วซึ่งนั่นก็คือเผารถของพ่อแม่มเลยนี่เอาล่ะเผาแม่มเลยเผาแม่งเลย เผามันเลยเผามันเลยดิลาดเต็มตัวจากนั้นจุดไฟแช็กนี่ไม่ไหวแล้ว นี่ตดใส่เลย ติดไฟเอาแล้ว ระเบิดเลย เป็นไงล่ะ ชอบให้ผมไปโรงเรียนนักผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากไป บวก30ฟาเรนไฮต์ไม่ใช่30องศาเซลเซียสดูดิพ่อจะว่าไงโอ้แกได้กินไหมไอ้หนูไม่ได้กินหรอกพ่อพ่อจะให้ผมไปโรงเรียนไม่ถามจริง ไปตรวจดูสิ97องศา ดูซิมันจะว่าไงแต่ฉันคิดว่าแกก็ต้องไปโรงเรียนอยู่ดี อะไรวะ What the fuck กูจะบ้าตายโอ้เจ้าผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ย เผารถพ่อก็แล้วคราวนี้รู้เรื่องกูจะเผาสวนแม่มทั้งหมดเลย เผายังไงวะจะต้องเผายังไง เดี๋ยวก่อนนะบ้านกูเริ่มไหม้แล้ว เอาละเอาละ ฉันจะไปเผาตรงไหนดีวะเนี่ยมันเผาไม่ได้นี่หว่างั้นไปเผาสวนของคนอื่นละกันไอ้หมอนี่มันทำอะไรของมันวะเนี่ย
อูโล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 ว่าไงพวกนายแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ
นายช่วยบริจาคให้พวกเราหน่อยได้ไหม นี่บริจาคที่กล่องนี้ได้เลยอ่ะมันคือสินน้ำใจให้กับคนสร้างเกมนะพวก นายสามารถบริจาคได้นะ
50 เหรียญคือ50 Robux นะครับช่วยบริจาคเกมนี้เหรอ โอเคบริจาคไปแล้ว เอาล่ะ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 ฉันจะเผาสวนข้างบ้านฉันละกันนี่จุดแม่มเลยนี่ เอานี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าอุณหภูมิร้อนแล้วเว้ยเฮ้ยคือข่าวนี้แหละฉันว่าพ่อฉันต้องอนุญาตแน่นอนให้ฉันนอนอยู่บ้านแล้วจากนั้นฉันก็ไม่มีบ้านอยู่เพื่อให้นอนไม่รู้กูจะเผาอย่างนี้ไปเพื่ออะไรเอาล่ะตรวจเลยพ่อดูซิอุณหภูมิเท่าไหร่
อะไรวะเนี่ย197 องศาเซลเซียสบ้าบอจริงๆเฮ้อมันเป็นไปได้ไงเนี่ยเด็กธรรมดาอย่างแกไม่สามารถที่จะอุณหภูมิสูงขนาดนี้ได้
พ่อคนแปลกใจตั้งแต่ผมอุณหภูมิ38แล้วแหละ
เพราะฉะนั้นฉันคิดว่า แกไปโรงเรียนได้แล้วไปเดี๋ยวนี้เลย
What the fuck พระเจ้าช่วยกล้วยจระแมทำไมพ่อไม่ให้เราไปสักทีเดี๋ยวไม่เข้าใจเลยปะโถเอ้ย
โอเค
เอาล่ะคราวนี้ ฉันจะ ไปสวนหลังบ้านสวนหลังบ้านฉันมีสระน้ำ ที่เป็นลาวาใช่ไหมนี่เอาละมาฉันจะ ขอเทพเจ้า
และขอวิงวอน ให้เทพเจ้าแห่งเพลิง เสกอะไรสักอย่างลงมาที่สระของผม โอ้ อะไรเรียกกูมาทำไม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยซาตานเหรอโอ้ว่าไงพวก What's up yo Sup yo เล็บเอกเล็บเอก
โอ้คุณคือใครครับเนี่ย ผมขอให้คุณผู้มีพลังพิเศษขอให้ สระน้ำแห่งนี้ร้อนเท่ากับพระอาทิตย์พันดวงเถิด
อะไร ดวงอาทิตย์พันดวงอะไร
โอ้ได้โปรดผมขอลาผมอยากให้สระน้ำของผมนั้นเต็มไปด้วยลาวา
โอเคโอเคเข้าใจแล้วพูดให้งงทำไมวะเนี่ยเอาล่ะฉันจะเสกให้นี่เป็นไงฮ่าฮ่าฮ่าลาวาเต็มไปหมดแล้วโอเคบายนะไอ้หนู ไปแหละ อ้าว อ้าวทำไมมันไปแบบนี้วะเนี่ย
โอ้ตอนนี้อุณหภูมิเพิ่มโอ้โห
800 องศาเซลเซียสนะครับแม่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ยดูซิว่าพ่อจะพูดว่ายังไงทำไมบ้านกูไม่ไหม้สักทีวะเนี่ย แล้วพ่อไม่รู้สึกแปลกใจด้วยนะครับนะว่าบ้าน มันแปลกๆนะครับนะโอเคพ่อครับ
โอ้ว่าไงไหนดูสิทำไมอุณหภูมิมันร้อน
ตรวจผมใหม่สิ
โอ้ 1,000 องศาเซลเซียส
บ้าบอไปแล้วนะครับนี่มันเกมบ้าอะไรวะเนี่ย
โอ้พระเจ้าช่วยลูกของฉันไข้ขึ้นเหรอวะเนี่ยเฮ้อไม่อยากจะเชื่อเลย
โอ้พ่อคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เดี๋ยวก่อนฉันคิดว่าฉันอ่านค่าผิดนะไปฉันคิดว่าแกสบายดีจริงๆแล้วอ่ะ
แกปกติดี อะไรวะ What the fuck ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกับสิ่งที่ผมทำผมอุตส่าห์ไปวิงบอลอุตส่าห์เผาบ้านตัวเองอุตส่าห์ไปขอเทพเจ้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนซาตานให้มีลาวาอยู่หลังบ้านเราเพื่อทำให้อุณหภูมิในบ้านร้อนที่สุดแต่พ่อก็ยังจะให้ผมไปโรงเรียนให้ได้เพราะเป็นอะไรกับโรงเรียนมากหรือเปล่าวะเนี่ยกูแค่อยากนอนอยู่บ้านวันนี้ ผมคิดอะไรไม่ออกแล้วไม่รู้วิธีที่จะทำไงให้อุณหภูมิร้อนและให้พ่อนั้นขอให้ผมนั้นนอนอยู่บ้านเพราะฉะนั้นโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปคิดหาวิธีเพิ่มต่อละกันใน EP ที่ 2 ในวันพรุ่งนี้โอเคสำหรับวันนี้บายกูเกลียดพ่อกู